สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องทั่วไทยทั่วโลกที่เคารพสวัสดีครับ ปัญญาพารวยครับเรามาพูดเรื่อง กากน้ำตาลเป็นคลิป ที่สองจากคลิปที่แล้วที่ผม ทำขยายกากน้ำตาลเนาะพี่น้องวิธีเอา อ้อยในสวนเรา มาเพิ่มคุณค่าให้มันเป็นกากน้ำตาลแล้วก็ ทำสี กากน้ำตาลหนึ่งกระติกที่ซื้อมา100 บาท ที่ซื้อมาจากร้านค้านะหนึ่งกระติกมัน5 กิโลใช่ไหมครับพี่น้องหนึ่งกระติก แต่ตอนนี้ผสมออกมาแล้วได้3กระติกเศษๆก็คือได้ประมาณ17 กิโลพี่น้อง ได้ประมาณ17 กิโลเนี่ย เห็นไหม อันนี้อีก5 ขวดนะ5 ขวดนี่ก็ขวดละลิตรครึ่งพี่น้อง นี่และอันนี้ผมใส่ไป5 ลิตรกว่านะอันที่จริง5 ลิตรมันอยู่แค่นี้ อยู่แค่นี้ อันนี้ผมใส่เยอะเห็นไหมมันก็กลายเป็น5อยู่ประมาณ17 ลิตรที่ได้ออกมาจาก1กระติก เราเอาน้ำอ้อยเรามาผสมแล้ว ให้ค่าน้ำตาล มันคงเดิมของกากน้ำตาลที่ซื้อมาให้ค่าน้ำตาลมันเป๊ะเลย คือค่าน้ำตาลของกากน้ำตาลเท่าไหร่เราก็เอาตัววัด ค่าน้ำตาลมาวัดดูเวลาเราผสมน้ำอ้อยแล้วให้มันเท่ากันเป๊ะพี่น้อง ผมพร้อมจำหน่ายด้วยนะพี่น้องเพราะว่าผมมีสวนอ้อย ผมก็จะทำมิติแบบนี้ ในการขายอ้อยของผมพี่น้องผมจะทำมิตินี้ คือผมขายกากน้ำตาล ให้ค่าน้ำอ้อย เท่ากับค่าของความหวานของกากน้ำตาลให้ค่าเท่ากันเลยพี่น้อง ให้ค่าเท่ากันเป๊ะแล้วคุณค่าเท่ากันเป๊ะและหนำซ้ำเรายัง ใช้ง่ายพี่น้อง เรายังใช้ง่ายดูนี่ เห็นไหมพี่น้องดูนี่ เห็นไหม นี่ เห็นไหม พี่น้อง เห็นไหมครับเราใช้ง่ายไหมครับพอนี้มันไม่ต้องเหลวเราไม่ต้องไปใช้มือบีบมือบีบต้องคนมากมายอะไรล่ะใช่ไหมพี่น้อง เราก็ใช้น้ำอ้อยเข้าไปผสม เอาน้ำอ้อยเข้าไปผสม เพื่อเราจะต้องการสีเขาใช่ไหม เราก็ออกมาค่าความหวานเท่ากัน ก็ใช้ได้เหมือนกันพี่น้องแต่ น้ำอ้อยต้องเอาไปต้มก่อนแค่นั้นเองมันก็จะเปลืองไฟหน่อยพี่น้อง เราก็จะเอาน้ำอ้อยไปต้มก่อน แค่นั้นเอง แต่ต้มมันก็มีคุณค่ามากมายเราก็ได้ทั้งทำอาหารด้วยเอาไปใส่ขวดไว้ทำอาหารอย่างที่ผมว่าใช่ไหมเอาไว้ทำกับข้าวพี่น้อง มันไม่บูดพี่น้องเราไปแช่เย็นแต่ถ้าหากว่า เราไม่ต้มเราไปแช่เย็นมันก็บูด อยู่ได้ไม่กี่วันถึงแช่เย็นก็บูดพี่น้องบูดครับ แต่ถ้าเราไปต้มซะก่อนไม่มีปัญหาพี่น้อง ไม่มีปัญหานี่ คือ การทำกากน้ำตาลมิติของคนที่มีสวนอ้อยปัญญาพารวยขายนะพี่น้องขาย80 บาทมารับที่บ้านได้ ขาย80 บาทใครจะเอาไปค้ากำไรต่อ ก็ไปนะพี่น้อง ก็ไป ก็คุยกันได้นะพี่น้อง โทรมาติดต่อกันได้ แล้วก็ คอมเมนต์เข้ามาติดต่อกันได้อันนี้ ผมจำหน่าย80 บาทพี่น้องจำหน่าย80 บาทพร้อมกระติกละ5 กิโล80 บาทพี่น้อง มันก็ยังประหยัดกว่าตามท้องตลาดใช่ไหมพี่น้องประหยัดกว่าผมอาศัยว่าเรามีสวนอ้อยของเราเองนะแต่ก็จะเปลืองฟืนเปลืองไฟหน่อยก็ไม่เป็นไรแบ่งปันกันเอาไปใช้พี่น้อง80 บาทแค่นั้นได้สีได้ความหวาน เป๊ะพี่น้อง นี่ก็เลยมาลงคลิปให้พี่น้องดูในคลิปที่2ว่า ในการใช้กากน้ำตาลมันก็ไม่ต้องไปเหลวอีกแล้ว ไม่ต้องไปเหลวไม่ต้องไปบี้ให้มันยากคือเทออกจากกระติกไหลโจ๊กเลย ไหลโจ๊กแต่ค่าน้ำตาลนั้นเท่ากับกากน้ำตาลเข้าใจนะพี่น้อง ก็ช่วยอุดหนุนกันหน่อยก็คอมเมนต์เข้ามาใครต้องการหรือใครบ้านใกล้เรือนเคียงที่อยู่ใกล้ดูคลิปปัญญาพารวยแล้วก็ มาซื้อได้ที่สวนปัญญาพารวยนะ มาซื้อได้ที่นี่ปัญญาพารวยทำมิติใหม่ก็คือมิติทำกากน้ำตาลด้วยน้ำอ้อยพี่น้องทำกากน้ำตาลด้วยน้ำอ้อยเน้นๆเลยนะมีสวนอ้อยครับ ขอเชิญนะครับขอเชิญแวะเข้ามาที่บ้านเลย ที่บ้านเลยที่ บ้านเลขที่ 13/2 หมู่ 5 ตำบลกุดเมืองฮาม อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนะพี่น้อง สถานที่ตั้ง ตามนี้นะพี่น้อง ตามนี้เลย เบอร์โทรศัพท์ก็ ติดต่อได้นะพี่น้อง093นะ526 7827พี่น้องโทรมา3คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ น้ำอ้อยทำกากน้ำตาลจบครับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับ